หนุ่มสาววัยทำงานคงเคยได้ยินคำว่า brain fog หรือภาวะสมองล้ากันมาบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งภาวะนี้เกิดจากการที่สมองทำงานหนักมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ความสามารถในการทำงานของร่างกายถดถอย ต่อมหมวกไตจึงทำงานหนักขึ้น การสื่อสารในประสาทสมองเริ่มแปรปรวน และการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองเริ่มลดลง มักจะรู้สึกหัวตื้อ เหนื่อยล้าทางจิตใจง่าย หากปล่อยไว้อาจมีโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมก่อนวัยได้เลยทีเดียว อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่า การออกกำลังกายถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยดูแลสมองให้กับวัยทำงานได้ แต่การออกกำลังกายแบบไหนอย่างไร ที่ทำแล้วจะช่วยดูแลและชะลอความเสื่อมของสมองได้ ในวันนี้อาจารย์เจริญจะมาไขข้อสงสัยให้เราทราบกันค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วการออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจไหลเวียนเลือดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ หรือถ้าเราพูดในเชิงของวิชาการเนี่ยก็คือการออกกำลังกายประเภทที่ใช้อากาศเป็นพลังงานหรือ aerobic exercise ส่วนใหญ่จะไปคิดถึงการเต้นแอโรบิกจริงๆคำว่าแอโรบิกมันเป็นภาษาอังกฤษก็คือเกี่ยวข้องกับอากาศในการใช้ออกซิเจนเพราะฉะนั้น aerobic exercise ก็คือการออกกำลังกายทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับใช้อากาศเป็นพลังงานณ ขณะที่กำลังเคลื่อนไหวออกกำลังกาย ลักษณะแบบนี้จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานออกกำลังกายได้ต่อเนื่องเพราะมันมีอากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงเป็นพลังงานสร้างพลังงานให้เราตลอดอย่างเช่นเราจ็อกกิ้งไปถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบไม่ใช้อากาศมันจะมีพลังงานอยู่น้อยมันจะออกกำลังกายได้เป็นช่วงระยะสั้นๆและต้องพักเพื่อรอการเติมพลังงานนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกกับ anaerobic เนี่ยต่างกันตรงที่ถ้าเป็นแอโรบิกจะออกกำลังกายได้ต่อเนื่องยาวนานแต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายประเภทที่ใช้แรงใช้กำลังออกแรงมากเงี้ยจะออกกำลังกายได้ในช่วงเวลาสั้นๆเพราะมันมีขีดจำกัดในเรื่องของพลังงานแล้วก็ระบบหายใจไหลเวียนเลือดเนี่ยมีความสำคัญทั้งเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศตรงที่ นำพลังงานเข้าสู่ร่างกายเพื่อจะฟื้นสภาพร่างกายหรือใช้ในการออกกำลังกายณขณะนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์ทุกคน ที่ควรจะต้องดูแลรักษาไว้เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อเพราะสิ่งมีชีวิตหรือตัวเราเองมีชีวิตเราต้องการการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อก็จะมีบทบาทสำคัญข้อต่อเป็นตัวถ่ายโยงแรงเนี่ยสามส่วนเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีถ้าจะทำให้เรามีสุขภาพและเราเคลื่อนไหวได้
การออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือการออกกำลังกายที่ร่างกายมีการใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกายประเภทนี้จะเน้นความสำคัญไปที่การหายใจเข้าออกเพื่อให้หัวใจและหลอดเลือดเกิดการสูบฉีดสามารถส่งต่อออกซิเจนไปใช้เป็นพลังงานตลอดการออกกำลังกายและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มมากขึ้นจะส่งผลให้สมองได้รับออกซิเจนและอาหารอย่างเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายประเภทแอโรบิกที่สามารถนำไปปฏิบัติตามได้อย่างง่ายนั้นเป็นการออกกำลังกายที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะเช่นการเดินเดินอย่างต่อเนื่องเพียงวันละ 30 นาที อย่างน้อย 4-5 วันต่อสัปดาห์ ถือเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าจนเกินไป เกิดแรงกระแทกที่ข้อเท้าต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักมาก การเดินที่มีประสิทธิภาพมาก ควรเดินในอัตราเร็วที่ทำให้เหงื่อออก หัวใจเต้นเร็วขึ้นกว่าปกติ ชีพจรเต้นเร็ว แต่ไม่ถึงกับหอบหรือหายใจไม่ทัน ขณะที่เดินยังสามารถพูดคุยได้ตามปกติค่ะ การวิ่งสำหรับผู้ที่เริ่มวิ่งหรือเป็นนักวิ่งมือใหม่ ควรเริ่มวิ่ง 1-2 นาทีจนเริ่มหายใจไม่ทัน แล้วจึงค่อยๆผ่อนความเร็วลดลงจนกลับมาเดินแทน จากนั้นเดิน 4-5 นาทีจนรู้สึกหายเหนื่อย การหายใจเป็นปกติ แล้วสลับกลับมาวิ่งใหม่ ให้วิ่งสลับกับการเดินแบบนี้ไปจนกว่าสภาพร่างกายของเราจะปรับตัวได้นะคะการวิ่งควรทำอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ เมื่อร่างกายปรับสภาพได้ก็จะสามารถวิ่งได้ไกลและนานขึ้นค่ะ ว่ายน้ำ การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำ แรงต้านทานในน้ำที่มีมากกว่าในอากาศ 10 เท่า การว่ายน้ำสามารถเผาผลาญไขมันได้มาก และให้ผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้หัวใจแข็งแรงการว่ายน้ำทำให้หายใจแรงและเร็ว ซึ่งจะทำให้หัวใจสูบฉีดโลหิต และโลหิตไหลเวียนดี นอกจากนี้ยังช่วยกระชับกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงค่ะ นอกจากนี้แล้วการออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise ยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ เช่นการปั่นจักรยาน กระโดดเชือก การเต้น การปีนเขา สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ว่าเราสะดวกทำแบบไหนนะคะ ขอแค่ทำกันอย่างเป็นประจำ เพียงเท่านั้นก็ช่วยให้สุขภาพดี แข็งแรง และทำให้สมองได้รับออกซิเจนและอาหารอย่างเพียงพอค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เฉยๆเนี่ยแล้วไม่คิดไม่อะไรเนี่ยสุดท้ายสมองมันจะคิดอะไรไม่ได้หรือสมองรับรู้สั่งงานของสมองก็จะสูญเสียการทำงานหมดเลยอันนี้ทำให้สมองฝ่อเร็ว แล้วก็ทำให้เราหลงลืมได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าคนที่ทำงานแล้วไม่หักโหมเกินไปนะครับทำงานให้เหมาะสมกับอายุและวัยตัวเองเนี่ยการเสื่อมสภาพมันจะช้านะครับบวกกับการที่ได้รับการดูแลสุขภาพร่างกายดีพักผ่อนเพียงพอได้อาหารที่มีคุณค่ามีการเคลื่อนไหวกิจกรรมทางกายหรือออกกำลังกายไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะชะลอการเสื่อมสภาพของร่างกายนะเห็นว่าคนเหล่านี้จะมีบุคลิกภาพที่ดีมีการเคลื่อนไหวดีการเจ็บป่วยจะน้อยลงเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็กลับมาเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย